ปิติใช้เวลาอ่านหนังสือ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที วีระใช้เวลาอ่านหนังสือ ห้าสิบ นาที ปิติอ่านหนังสือนานกว่าวีระกี่นาที ก็มีสองคนนะครับ ปิติกับวีระเขาอ่านหนังสือเนี่ยโดยใช้เวลาไม่เท่ากัน ปิติจะใช้เวลานานกว่านะครับ ก็คือ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเลย ส่วนวีระใช้เวลาอ่านหนังสือแค่ ห้าสิบ นาที โจทย์ข้อนี้ก็เลยถามว่าปิติอ่านหนังสือนานกว่าวีระกี่นาที นักเรียนสามารถแปลงเวลาของปิติเนี่ยให้เป็นนาทีทั้งหมดเลยก็ได้ หลังจากนั้นก็เอามาลบกับเวลาของวีระนะครับ ก็จะสามารถได้คำตอบรวดเร็วได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องตั้งเป็นการคำนวณเวลาเลยก็ได้นะครับ ซึ่งนักเรียนต้องมองอ่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะชื่อ หนึ่งชั่วโมง อของปิตินะครับ คือ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที นักเรียนต้องแปลง มาเอาหน่วยมารวมกันเป็นนาทีอย่างเดียวเลยนะครับ คราวนี้ ยังจำได้ไหมครับ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีอ่ะ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยคือ หกสิบ นาทีจริงไหมครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีก็คือเอา หกสิบ นาทีบวกกับ ยี่สิบ นาที ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ หก แล้วก็ เจ็ด แปด เนาะ เป็น แปดสิบ นาที แสดงว่าเรารู้ละปิติเนี่ยเขาอ่านหนังสือ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเนี่ย มันเท่ากับว่าเขาอ่านหนังสือ แปดสิบ นาทีนั่นเอง นะครับ เท่ากับเขาอ่านหนังสือ แปดสิบ นาที พอเรารู้ว่า อ๋อ ปิติอ่านหนังสือ แปดสิบ นาที แล้ววีระล่ะ วีระใช้เวลาอ่านหนังสือ ห้าสิบ นาที คราวนี้ได้คำตอบแล้ว เขาถามว่าปิติอ่านหนังสือนานกว่าวีระกี่นาที เราก็เอา อ่าจำนวนเวลาของปิติ ซึ่งก็คือเราคิดใหม่ได้เป็น แปดสิบ ตรงนี้ถูกไหมครับ ก็เอา แปดสิบ ไปลบ อ่าจำนวนเวลาที่วีระใช้อ่านหนังสือก็คือ ห้าสิบ นาที ก็ แปดสิบ ลบ ห้าสิบ ได้เลย ถูกไหม แปดสิบ ลบ ห้าสิบ ก็ได้ สามสิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้คำตอบเรียบร้อยก็คือปิติอ่านหนังสือนานกว่าวีระ สามสิบ นาทีนั่นเองนะครับ ถ้าคนที่อยากจะตั้งเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการคำนวณที่เราคำนวณกันนะครับ ก็คือ หนึ่งชั่วโมง เหมือนตั้งคำนวณเวลาเนาะบวกลบเวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที แล้วก็ลบกับ ห้าสิบ นาที ห้าสิบ นาที สมมติเราตั้งลบแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย ก็เราก็ค่อยๆมองว่า เอ๊ะ ยี่สิบ นาทีเนี่ย ลบ ห้าสิบ นาทีได้ไหม ปรากฏว่าลบไม่ได้นะ ตัวน้อย มัน มันน้อยกว่าถูกไหม ยี่สิบ ลบ ห้าสิบ ไม่ได้ เราก็ต้องมายืมฝั่งนี้นะครับ ยืมฝั่งนี้ ยืมหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็เลยเหลือศูนย์ แล้วหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที ก็คือยืมมาหกสิบ แล้วเราก็มัดรวมกัน หกสิบบวกยี่สิบเป็นแปดสิบนะครับ เป็นแปดสิบ แล้วเราก็เอาแปดสิบเนี่ยไปลบกับห้าสิบนะครับ หก เจ็ด แปด เนาะ ก็ได้สามสิบนาที นี่แบบนี้นะครับ ได้สามสิบนาทีเท่ากันอยู่ดีนะครับ เท่ากันอยู่ดี ก็แล้วแต่มุมมองเนาะ เวลาเจอคำถาม นักเรียนก็ออกแบบตามความเข้าใจแล้วก็ตามความถนัดของตัวเองได้นะครับ พอเราเริ่มทำคำถามหลายๆแบบ ทั้งบวก ทั้งลบ ทั้งคำถามที่มีความซับซ้อน เราก็จะเกิดมุมมองมากขึ้นว่าเวลาเราเจอคำถามใหม่ๆ เราจะมีไอเดีย มีจุดตั้งต้น มีจุดเริ่มต้นในการคิดอย่างไรนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ